สวัสดีครับ บ่าวเท่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผมนะครับลาวพัฒนา นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับของอชมพู่สูตรใหม่นะครับเน้นล่างตรงๆนะครับมา ห้าห้า ตรงๆนะครับตอนนี้สายด่วนอชมพู่นะครับพร้อมที่จะปล่อยต่อเลยสำหรับลาวพัฒนาวันพุธนะครับ พุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่เน้นตรงๆวันศุกร์ก็มาตรงๆนะครับเจ็ดสามมาตรงๆ นะครับเดี๋ยวบ่าวเท่าวงให้นะครับห้าห้า ชุดนี้นะครับผม ชุดนี้ห้าห้าตรงๆนะวันจันทร์ที่ยี่สิบนะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเข้าตรงๆสองสำนักนะครับ ปู่ศรีสะเกษก็ห้าห้าตรงๆนะครับกันเบิ้ลห้าห้าหกหกมาห้าห้าตรงๆเหมือนกัน นะครับปู่ศรีสะเกษก็ส่งมาให้แล้วอาจจะลงให้พรุ่งนี้นะครับแต่จะลงให้ด่วนเลยคืออชมพู่ตอนนี้อชมพู่รออยู่ในสายนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปฟังด้วยกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีอชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าวและเอฟ
ครับผม
ซี คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ หมานกันไหมคะ
<laughs> มาตรงๆนะครับ
หมาน ใช่ค่ะ
ครับ เป็นยังไง
จ้ะ
บรรยากาศทางโน้นอากาศเย็นสบายไหมอชมพู่
โอ้เย็นเฉียบเลย
เย็นเฉียบเลยเหรอครับผม
ใช่
อืมอ่า
เย็นมากเลยค่ะ กรุงเทพเย็นค่ะ
กรุงเทพอากาศก็เย็นเหมือนกับต่างจังหวัดนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เย็นค่ะ
สูตรนี้สูตรนี้ถือว่าสูตรตรงๆนะอชมพู่นะ
เพราะ ใช่ค่ะ ตรงค่ะ
ครับอืม
ตรงเลยนะคะ
ให้เน้นล่างก็มาล่างตรงๆห้าห้า นะครับอื
ใช่ค่ะ
ม โอ้
พร้อมปล่อยไหมคะ
พร้อมนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออ่านี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับอ่า ลาวพัฒนา นะครับวันพุธ ท่านผู้ชมอชมพู่ นะครับพุธที่ยี่สิบสองนะครับท่านผู้ชม ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกหกนะครับวิ่งรูดครับ
ไม่เน้นดีกว่า
ไม่เน้นใช่ไหมครับไม่เน้น
นะคะ ไม่เน้นดีกว่า เพราะว่า สงสาร เอฟ ซี บางบางท่านอาจจะเจาะตัวที่เราหนัก ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เราก็บางทีชอบส่วนตัวเรา ถึงจะเป็นสูตรเราก็จริงอ่ะ
อืม
แต่เราชอบส่วนตัวของเราใช่ไหมฮะ เดี๋ยวมันจะทำให้แบบว่า เอฟ ซี ไปหนักตัวที่เราเน้นให้นะคะ
ครับผม
อ่า เที่ยวนี้ผู้ก็ อ่า หนักล่างติดบนนิดหน่อยนะคะ ตรงๆ ถ้าออกกลับก็ถือว่าผิดนะคะ
ครับ
นะคะพร้อมจดหรือยังคะ
เน้นล่าง อ่า
ค่ะ
ไม่เน้นตัว
เน้นล่างตรงๆค่ะ
ไม่เน้นวิ่งลูดใช่ไหมไม่มีตัววิ่งลูด
ไม่อยากให้วิ่งรูดค่ะ
อ่าอ่า
เอาแบบตรงๆกันไปเลยดีกว่าค่ะ
จับคู่เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ จับคู่เลยค่ะ
ครับผมอ่า ตัวนี้เป็นบนล่างแต่เน้นล่างใช่ไหมอชมพู่
ใช่ค่ะหนักล่างนะคะ
อ่าเน้น เน้นล่างนะครับตัวนี้เน้น
หนักล่างติดบนนิดหน่อยนะคะ
ครับผม
ติดบนกันนิดหน่อย
ครับอ่า จับคู่เลยครับ
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสามครับ
เจ็ดหกค่ะ
เจ็ดหกครับ
เก้าศูนย์ค่ะ
เก้าศูนย์ครับ
เก้าสามค่ะ
เก้าสาม
เก้าหกค่ะ
เก้าหกครับ
สองศูนย์ค่ะ
สองศูนย์ครับ
สองสามค่ะ
สองสามครับ
สองหกค่ะ
สองหกครับ อ่า
เน้น
เน้นครับ
เน้นหนักล่างนะคะ
เน้นหนักล่าง
ติดบนนิดหน่อยกันนะคะ
ครับอ่าย้ำว่าเน้นหนักล่างนะสูตรนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมอืม
เพราะว่าหวยของผู้ ตัวข้างบนมัน มันตัววิ่งตัวรูดมัน มันไม่ใช่ค่ะ ก็ต้องไปหนักข้างล่างค่ะ
ครับ อืม
นะคะ
เน้น ครับ ก็คือทั้งเก้าคู่เด่นทั้งเก้าคู่ใช่ไหมอชมพู่
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ อืม
ใช่ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกเก้าศูนย์เก้าสามเก้าหกสองศูนย์สองสามสองหกเน้นตรงตรง
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่า
เน้นตรงๆกันเลยนะคะ
อ่า
จะได้เนาะ อ่า
อืม
เอฟ ซี ของพี่บ่าวเขาจะได้อ่าลงทุนกันดูเป็นแนวทางกันนะคะ
ครับ
ชอบก็จัดเลยค่ะชุดอ่าเก้าหางเก้าชุดนี้นะคะ
ครับ ครับ
เน้นหนักข้างล่างนะคะ
อ่า
ติดบนกันนิดหน่อยนะคะ
ครับ
อ่าฮะ ถ้าเกิดว่าอ่าชอบตัวไหนก็เนาะ
อืม
อ่าแต่ก็อย่าไปตัดกัน อย่าไปตัดทิ้ง ก็ลงทุนไปเก้าหางเลยค่ะมันเลขมันก็เนาะมันออกตรงมันแบบตรงๆถ้าออกกลับมานี่พูดถือว่า
ครับ
ผิด
ครับผม
นะคะ
อ่า
อ่าฮะเพราะของผู้สูตรของผู้เป็นตรงๆอ่าผู้ก็ขออ่า
ครับ
ขอพูดหน่อยได้ไหมฮะพี่บ่าว
อ่ะครับผม
อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ขาคุณน้องขาไม่ได้ไปขโมยสูตรใครมานะคะ
ครับ
สูตรเก่าที่หกหาง เพราะว่ามันอ่ามันไม่ค่อยเข้าเราก็ต้อง เนาะเราก็ต้องหาสูตรมาที่ดีๆ
ครับ
คนพูดคิดจนหัวฟูเขาไม่เข้าใจหรอก
ครับ
เนาะเขาบางทีเราอ่านคอมเมนต์โอ้โหเสียใจนะแต่เราก็ไม่อยากจะเอ่อบางท่านเขาก็รอรอเลขของผู้เนาะอันเนี้ยเราก็ไม่อยากจะทำให้อ่าอ่าคุณพ่อคุณแม่ท่านที่เขาอ่ารอเลขเราอยู่ไม่อยากให้อ่าเขาเสียโอกาสจากเราไงคะ
อ่า ใช่ครับ ครับ
นะคะ
ครับผม
คิดดีได้ดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณน้องค่ะ
ครับอชมพู่ ครับผม
อ่าวันที่ยี่สิบสองก็ขอให้มันหมานกันอีกนะคะเน้นตรงๆนะคะหนักล่างนะคะติดบนนิดหน่อยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับอชมพู่ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะอชมพู่ลาวพัฒนานะครับให้ด้วยใจนะครับท่านผู้ชมไม่ได้หวังอะไรนะครับอชมพู่ก็บอกแล้วนะครับอ่าเป็นสูตรนะครับเปลี่ยนสูตรใหม่ให้นะครับท่านผู้ชมอ่ะ ไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูนะครับ ของงวดวันที่วันพุธนี้ครับผมวันพุธที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับนี่เป็นของวันวันนี้นะครับ วันจันทร์ ที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนาอชมพู่นะครับเน้นล่างตรงๆนะครับมาห้าห้ามาล่างตรงๆ ครับท่านผู้ชมครับของวันพุธนะอาจารย์อชมพู่ไม่เน้นตัววิ่งวิ่งลูดนะครับท่านผู้ชมครับไม่เน้นตัววิ่งลูดนะครับเน้นทั้งเก้าคู่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เน้นล่างนะครับแต่ติดกันบนนะครับท่านผู้ชมลาวพัฒนาอชมพู่ปล่อยด่วนกลางดึกนะครับปล่อยต่อเลยให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องได้เลย นะครับผมนะครับมีเก้าคู่ตรงๆเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกนะครับ สองศูนย์ สองสาม สองหกตรงๆเน้นหนักล่างนะครับแต่ก็ให้ติดบนไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอนะ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่อง นะครับลาวพัฒนาอชมพู่บอกปล่อยด่วนกลางดึกลงให้เลยนะครับผมอันนี้ของงวดเก่าอันนี้ของ วันพุธนี้นะครับลาวพัฒนาอชมพู่ นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผม บรรยากาศยามดึกพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมอชมพู่ให้ด้วยใจนะครับท่านผู้ชมไม่ได้หวังอะไรนะครับผมให้ด้วยใจนะครับ อ่า ครับขอบคุณเอฟดีใจครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผู้เพิ่นที่ โชคดีนะครับอ่าใครไม่โชคดีก็ไม่เป็นไรนะครับวันพุธนี้นะครับลุยใหม่ นะครับบรรยากาศยามดึกบ้านเราพี่น้องอากาศเย็นแน่นะครับบ้าวเฒ่าก็ใส่เสื้อแขนยาวนะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับอากาศเย็นแน่พี่น้องเดี๋ยวลงให้เลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ